สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านครับวันนี้ลุงโทนพาไป test กล้องอินฟราเรดครับอยู่ในความมืดสนิทขณะนี้เวลา 3 ทุ่ม กล้องอินฟราเรดเป็นกล้องที่สามารถส่องเห็นในเวลากลางคืนได้ครับ วันนี้เอากล้องมา 7 ตัวเป็นกล้องที่ลูกค้าสั่งซื้อเรานำมา modify เสร็จแล้วก็ test ก่อนส่งครับ ส่องขึ้นไปบนต้นไม้ในระยะห่าง 50 เมตร พบเห็นฝูงนกกระยางนกกาบบัว และก็นกหลายๆชนิดครับมาหลับนอนอยู่บริเวณนี้ บังเอิญวันนี้ ชาวนามาหว่านปุ๋ยครับ ใช้โดรนครับ โดรนขนาดใหญ่นกก็เลยสะดุ้งตกใจบินไปแล้วครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะ อ้อม ไปส่อง อีกหลายๆที่ครับทีมงานเราจะ เดิน test กล้องตั้งแต่1 ทุ่มไปจนถึงเช้าครับ เป็นการ test กล้องก่อนส่ง test กล้องให้ลูกค้าครับ เดินไปในป่าลึกๆครับซึ่งบริเวณนี้จะมีต้นไม้ นกก็หลับนอนเราใช้กล้องอินฟราเรดส่องขึ้นไปครับ นกมองไม่เห็นคนมองไม่เห็นกล้อง นกตัวนี้นอนขาเดียวครับ เป็นนกกินปลาขนาดใหญ่ครับนั่นนะครับ นอนขาเดียว มีอีกตัวหนึ่งครับภาพชัดแจ๋ว เราไปส่องใกล้ๆครับ ก่อนที่จะได้ภาพชัดแจ๋วเราต้อง modify กล้องอินฟราเรดก่อนครับแสงเดิมจากโรงงาน800 นาโนเมตรแล้วก็ เพิ่มเป็น 1,000 นาโนเมตร จอสีแดงก็คือ โต๊ะทำงานของ ทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ครับเราเป็นช่าง สั่งกล้อง ใหม่เอี่ยมครับมาจากโรงงาน ซึ่งเรานำมา modify ก่อนส่งครับก็จะได้ความคมชัดสูงมากกว่าเดิม3 เท่าครับ นี่คือภาพที่เรา test ก่อนส่งครับ เดินไปเรื่อยๆครับบริเวณนี้เป็น ป่าธรรมชาติ เราใช้กล้องอินฟราเรดส่องขึ้นไปบนต้นไม้ สังเกตเห็นแสงตาสะท้อนนั่นนะครับคือนก มองไม่เห็นคนมองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็นแสงเพราะฉะนั้นนกจะอยู่นิ่งๆครับมาดูช็อตนี้ครับ นก ข้างล่างสีขาวๆแล้วก็ข้างบนเป็นค้างคาวครับตัวใหญ่พอๆกันนะครับเป็นค้างคาวแม่ไก่ ค้างคาวมาจีบนกกระยางครับนกกระยางก็ไม่สนใจครับเอาหัวซุกเข้าไปในปีก ค้างคาวก็ บินหนีไปแล้วครับ ตัวใหญ่พอๆกันครับ เป็นการหากินในเวลากลางคืน ทีมงานเราก็ส่องไปเรื่อยๆครับนี่คือส่องไปบนต้นไม้ในระยะ 40-50 เมตรครับฝูงนกไม่หลับไม่นอนครับ ช่วงนี้ส่องขึ้นไปบนต้นไม้ก็จะพบเห็นนกเค้าแมวหลายๆตัว นี่คือนกเค้าแมวในเวลามืดสนิท แต่ว่านกก็ยังพอคลำทางได้ มองเห็นหนู จ้องแล้วครับ กล้องเราบันทึกภาพไว้ได้ทันครับ บินไปแล้วครับนั่นครับฝูงหนูขาวๆอยู่เต็มทุ่งนาโน่นแล้วครับ นกเค้าแมวโฉบลงไปหนูก็วิ่งหลบกันชุลมุนครับ เราใช้กล้องสีแดงครับเป็นกล้อง ตรวจความร้อนซึ่งเป็นกล้องที่ใช้ซ่อมรถยนต์ครับทีมงานลุงโทนเอามา modify ส่องหนูครับ เราจะใช้กล้องอินฟราเรดส่องสังเกตหนูวิ่งอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับในระยะ 2-3 เมตรหนูมองไม่เห็นคนมองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็นแสงเพราะฉะนั้น เรานั่งอยู่ใกล้ๆหนูได้เลยครับกล้องอินฟราเรดเป็นกล้องที่ ส่องสัตว์ได้หลายชนิดครับส่องนกส่องหนูส่องปลาครับนี่คือภาพชัดแจ๋วหนูในระยะ 2-3 เมตรครับ ท่านที่ชอบส่องหนูพลาดไม่ได้ครับ ทีมงานลุงโทนก็จะพาไปส่องปลาครับ นี่คือคลองธรรมชาติครับบริเวณนี้เป็น คลองซึ่งเชื่อมต่อกับแม่น้ำนครนายกครับเป็นคลองธรรมชาติ ในเวลาตี 3เราจะส่องลงไปในคลองภาพแบบนี้เราจะเห็นเฉพาะในเวลากลางคืนครับ ฝูงปลาเล็กๆใหญ่ๆครับคละกันครับ ปลาก็จะขึ้นมาเล่นผิวน้ำในเวลากลางคืนเงียบสนิทครับนู่นครับปลานิลตัวใหญ่ก็มีครับ ปลาตะเพียนปลาซิวปลาสร้อยมีครบหมดครับปลาชะโดก็โผล่ครับ มี FC ถามว่าลองส่องไฟฉายดูครับว่าจะเป็นยังไงครับไฟฉายซึ่งเป็นแสงสว่างนั่นครับ ส่องให้ดูแล้วครับไฟฉายเป็นไงครับ ปลาตื่นหมดเลยครับ กล้องอินฟราเรดสามารถส่องเห็นผู้บุกรุกในเวลากลางคืนได้ครับนี่คือภาพมืดสนิทครับแต่ว่าเราส่องดู ผู้บุกรุกได้ครับท่านที่มี สวนผลไม้มีบ่อปลาครับส่อง ไปในความมืดเพื่อรักษาความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีครับนี่คือ ภาพคมชัดแจ๋วครับท่านที่ชอบส่องหมูป่าครับเรามีกล้องสโคป มีหลายรุ่นครับรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ครับนี่รุ่นนี้ส่องได้ไกลที่สุดครับรุ่นนี้รุ่นสโคปสั้นครับ แล้วก็รุ่นกล้องจิ๋วครับตัวนี้ส่องได้ทุกอย่างส่องนกส่องหนูส่องปลาครับ ทีมงานลุงโทนสั่งกล้องอินฟราเรดมาจากต่างประเทศทั้งหมด12รุ่นด้วยกันครับ นำมา modify เสร็จแล้วก็ นำมา test ในป่าครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการจับถือครับเราใช้กล้องอินฟราเรดรุ่นคาดหัวมี3รุ่นด้วยกันครับเกาะไว้ที่หน้าผากแล้วกดลงมาเป็นแว่นตาส่องได้ชัดแจ๋วครับนี่คือกล้องอินฟราเรด ทีมงานลุงโทนเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับจะต้องเอากล้องมารื้อทุกตัวครับเพื่อที่จะเปลี่ยนชิป ให้มีความคมชัดไกลมากกว่าเดิม3เท่าครับท่านที่สนใจกล้องอินฟราเรดติดต่อทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ 0813119354 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ